กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเด่นศูนย์ที่แอดให้ไปก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจสองตัวบนศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ยังเข้าหน่อยพิเศษสามตัวบนศูนย์ห้าสองนะ แล้วก็ยังเข้าหน่อยปกติสองตัวบนหกศูนย์นะคะ สรุปเลขเด่นงวดที่แล้วเข้าทั้งหมดสามหน่อยนะคะ เอฟ ซี เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรองงวดที่แล้วที่แอดให้คือรองหนึ่งนะคะ ก็เข้าหน่อยปกติทั้งสามตัวบนหนึ่งหกศูนย์แล้วก็สองตัวล่างหนึ่งสี่ สำหรับหน่อยปกติงวดที่แล้วเลขรองเนี่ยมาทั้งบนและล่างเลยนะคะ แล้วก็เลขรองก็ยังเข้าในส่วนของหน่อย วี ไอ พี สองตัวล่างสี่หนึ่งนะคะ สรุปเลขรองก็เข้าทั้งหมดสองหน่อยเช่นกันนะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วทั้งเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไปเข้าทุกหน่อยเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับแนวทางเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไป เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้ก็คือสองสามนะคะ อันนี้สองสามก็เข้านอยพิเศษสองตัวล่างสองสามนะคะ อันนี้เข้าตรงๆเลย สรุปตัวเจาะที่แอดให้ก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ ก็คือนอยพิเศษ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้ว หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันทุกวันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น หนึ่ง รอง สอง ตัวเจาะ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด และ เก้า หนึ่ง ชุดสามตัว เก้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง และ เจ็ด สี่ หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ